อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาอัลกุรอานในหนังสือนูรอนีกออิดะห์นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเดี๋ยวเรามาอ่านดุอาเพิ่มพูนความรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สองมือน้อยยกขึ้นมาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ร็อบบี้ซิดานีอิลมา วัรซุกนีฟะฮ์มา ร็อบบี้ซิดานีอิลมา วัรซุกนีฟะฮ์มา ร็อบบี้ซิดานีอิลมา วัรซุกนีฟะฮ์มา อามีน มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนบทกลอนอาณาชีตต้นไม้พร้อมๆกันนะคะ นักเรียนคนไหนที่อ่านได้อ่านตามไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ วาฮิด อิสเนน ซาลาซา ต้นไม้กว่าจะโต นานอักโคใช้เวลา เท่าอายุปู่ย่าตานับเวลานานหลายปี ตัดไม้ทำลายป่าใช้เวลาไม่กี่นาที ป่าไม้หมดพงพีกี่สิบปีมันจะโต ต้นไม้ในสวงสวรรค์มาอ่านกันซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาลาอิกะฮ์ปลูกให้ทันที พวกเราล้วนยินดี ต้นไม้มีบนแดนสวรรค์ Pohon kayu di dalam syurga. Mari baca subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Malaikat tanam selalu. Kita gembira pohon kayu di dalam syurga. มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อานาชีตนี้นะคะ เขาบอกว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่อ่านซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะปลูกต้นไม้ในสวนสวรรค์ให้กับเขาหนึ่ง หนึ่งต้นนะคะ และถ้าเขาอ่านนะคะ หลายๆครั้งนะคะ ต้นไม้เขาก็จะเยอะนะคะ มาชาอัลลอฮ์ และถ้าเราอ่านนะคะ เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ สดุดีต่ออัลลอฮ์ สรรเสริญต่ออัลลอฮ์นะคะ นึกถึง นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าใครนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะนึกถึงเรานะคะ แล้วมาลาอิกะฮ์รอกิบอาติดก็จะบันทึกความดีให้กับเราด้วยนะคะ อ่า มาชาอัลลอฮ์ ถ้า ในทุกๆวันนะคะลูกหนูทุกคนจะต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์นะคะจะต้องซิกรุลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮ์นะคะเพื่อที่อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยจะนึกถึงเรานะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ตะอาลามาชาอัลลอฮ์ค่ะเด็กๆอย่าลืมกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรในทุกๆวันนะคะซิกรุลลอฮ์ให้เยอะๆให้มากๆนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ความดีนะคะได้ผลบุญจากอัลลอฮ์ตะอาลา มาชาอัลลอฮ์โอเควันนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านตะอาวุธและตัสมียะห์พร้อมๆกันค่ะ ตะอาวุธอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ตัสมียะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มาชาอัลลอฮ์ตอนนี้นะคะเราอยู่บทที่สามนะคะอ่าเด็กๆเปิดหนังสือบทที่สามหน้าที่สิบห้านะคะชื่อบทคือฮุรูฟุมุกัตตออาตอีกครั้งหนึ่งค่ะบทที่สามมีชื่อบทว่าฮุรูฟุมุกัตตออาตฮุรูฟมุกัตตออาตนะคะมีความหมายคืออะไรคะอักษรที่อยู่ต้นซูเราะห์ซึ่งไม่มีใครรู้ความหมายนอกจากอัลเลาะห์ตะอาลานะคะอ่าฮุรูฟมุกัตตออาตทั้งหมดนี้นะคะไม่มีใครทราบความหมายนอกจากอัลเลาะห์ตะอาลาเพียงผู้เดียวนะคะโอเคมาชาอัลลอฮ์นะคะเมื่อวานนะคะเราได้ทบเราได้เรียนนะคะไปสองอักษรนะคะนั่นก็คืออ่าเด็กๆดูช่องนี้เลยค่ะอ่านตามพร้อมคุณครูเลยนะคะวันนี้เรามาทบทวนของเมื่อวานนะคะเราได้ไปเรียนสองช่องนะคะเราได้เรียนไปแล้วนะคะสองอักษรนะคะอ่ะอักษรนี้นะคะเราจะอ่านว่า ซอด อักษรซอดนะคะยาวหกฮารอกะนะคะเพราะว่ามีเพดานอยู่ข้างบนนะคะหรือเราจะเรียกภาษาอาหรับมันว่ามัดวาจิบนะคะจำเป็นที่จะต้องอ่านยาวหกฮารอกะนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะอักษรซอด มาชาอัลลอฮ์ค่ะช่องต่อไปค่ะทบทวนช่องต่อไปนะคะอักษร ฮามีมเด็กๆอย่าลืมอ่านในลมหายใจเดียวนะคะอักษรฮายาวสองฮารอกะเพราะว่ามีหยดน้ำหรือภาษาอาหรับจะเรียกว่าฟัตฮะมุกัดดะรอห์นั่นเองบนตัวอักษรมีมจะมีมัดวาจิบนะคะที่เราเรียกกันว่า มาเราเรียกกันว่าเพดานนะคะเด็กๆต้องอ่านยาวหกฮารอกะนะคะอีกครั้งหนึ่งอ่านว่าฮามี ม มาชาอัลลอฮ์ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำนะคะอักษรช่วงต่อไปเลยค่ะอ่าเด็กๆเห็นเห็นอักษรอะไรคะที่อยู่ข้างหน้าอ่าข้างหน้าสุดนะคะจะมีอักษรฮา นะคะบนตัวอักษรฮาก็จะมีหยดน้ำนะคะซึ่งหยดน้ำนี้ถ้ามันอยู่บนตัวอักษรใดก็ตามเราจะต้องอ่านยาวสองฮารอกะนะคะอ่าอักษรฮานี้เราจะต้องอ่านยาวสองฮารอกะนะคะเพราะว่ามีหยดน้ำอยู่ข้างบนนะคะอักษรฮาเชื่อมกับอักษรมีมนะคะซึ่ง อักษรมีมเราจะอ่านยาวหกฮารอกะเพราะว่ามีเพดานอยู่ข้างบนนั่นเองนะคะเมื่อเจอเพดานอยู่บนตัวอักษรไหนนะคะเด็กๆก็จะต้องอ่านอักษรนั้นให้ยาวหกฮารอกะนะคะอามาชาอัลลอฮ์ต่อไปข้างหลังอักษรมีมเด็กๆเห็นนะเห็นอะไรไหมคะมันจะเป็นวงกลมใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะข้างบนวงกลมมันจะมีอักษรจีมตัวเล็กๆนะคะอ่าวงกลมนี้นะคะอ่านะคะมันจะบ่งบอกถึงการอ่านหยุดนะคะวากอฟนะคะเราสามารถอ่านหยุดได้นะคะอ่าต่อไปข้างหลังวงกลมก็จะเป็นอักษรอะไรลูกจะเป็นอักษรไอ นนะคะวิธีการอ่านอักษรไอไอนะคะเราจะไม่อ่านอีนเลยนะคะเราจะอ้าปากก่อนอ้าไอ นเราจะอ่านยาวหกฮารอกานะคะเพราะว่ามันมีเพดานอยู่ข้างบนนั่นเองมาชาอัลลอฮ์มีเพดานอยู่ข้างบนเราก็จะต้องอ่านยาวหกฮารอกะมาชาอัลลอฮ์หลังจากอักษรไอน์เสร็จแล้วอักษร ซีนนะคะอ่ะอักษรซีนนี้นะคะเราจะต้องอ่านยาวหกฮารอกะเหมือนกันเพราะว่ามีเพดานอยู่ข้างบนนั่นเองนะคะต่อไปอักษรซีนเสร็จแล้วนะคะอักษรกอฟนะคะสามอักษรนี้เชื่อมกันนะคะอักษรกอฟเราก็จะต้องอ่านยาวหกฮารอกะเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีเพดานอยู่ข้างบนนั่นเองมาชาอัลลอฮ์สามอักษรนี้นะคะมันมาเชื่อมกันหรือมันมาอ่ามันมาเชื่อมกันหรือมันมาต่อกันนะคะเราก็จะต้องอ่านในลมหายใจเดียวนะคะทั้งสามอักษรนี้เราจะอ่านยาวหกฮารอกะเพราะว่าทั้งสามอักษรนี้มันมีเพดานอยู่ข้างบนทุกอักษรเลยนะคะอ่ามาชาอัลลอฮ์อ่าเด็กๆสังเกตตัวไอน์สิคะเราอ่านไอน์ยาวหกฮารอกะใช่ไหมคะระหว่างอักษรไอน์จะไปเจอกับอักษรซีนใช่ไหมคะสองอักษรนี้ถ้าอ่ามีอยู่ในฮุกมอิคฟาฮะกิกีฮุกมห้านะคะเราจะเรียกว่าอิคฟาฮะกิกีนะคะจะเป็นฮุกมอิคฟานะคะเราจะต้องหน่วงเสียงสองฮารอกะนะคะระหว่างอักษรไอ น์จะไปอักษรซีนนะคะเราต้องหน่วงสองฮารอกะ แล้วก็ระหว่างอักษร ระหว่างอักษรซีนจะไปเจอกับอักษรกอฟนะคะก็เป็นฮุกกลมอิคฟาเหมือนกันเราก็จะต้องหน่วงเสียงอีกสองฮารอกะเหมือนกันนะคะหน่วงขึ้นจมูกนะคะอ่ามาชาอัลลอฮ์กลายเป็นเท่าไหร่คะอ่ารวมเป็นยาวกี่ฮารอกะคะอักษรไอน์เราอ่านยาวหกฮารอกะนะคะแล้วก็หน่วงเสียงอีกสองฮารอกะนะคะอ่าหน่วงเสียงเสร็จแล้วอ่านอักษรซีนยาวหกฮารอกะอ่านอักษรซีนยาวหกฮารอกะเสร็จแล้วเราก็จะต้องหน่วงเสียงเพิ่มอีกสองฮารอกะนะคะ หน่วงเสียงเสร็จแล้วนะคะเราก็อ่านอักษรกอฟยาวหกฮารอกะนะคะมาชาอัลลอฮ์อ่ะเด็กๆฟังคุณครูอ่านนะลูกวิธีการอ่านช่องนี้เราจะอ่านว่า ฮามีม ไอ ซี กอฟ มาชาอัลลอฮ์เด็กๆสังเกตคุณครูหน่วงเสียงไหมคะอ่าคุณครูอ่านอักษรไอน์นะคะจะไปจะ อ่านอักษรไอเสร็จแล้วคุณครูก็หน่วงเสียงสองฮารอกะเสร็จแล้วคุณครูก็อ่านอักษรซีนนะคะคุณครูอ่านอักษรซีนยาวหกฮารอกะเสร็จแล้วคุณครูก็หน่วงเสียงเพิ่มอีกสองฮารอกะนะคะเสร็จแล้วคุณครูก็ไปอ่านอักษรกอฟโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะช่องนี้เราจะอ่านว่าฮามีม ไอ ซี กอฟ มาชาอัลลอฮ์ค่ะอักษรไอน์นะคะอักษรไอน์ยาวหกฮารอกะอักษรซีนยาวหกฮารอกะอักษรกอฟยาวหกฮารอกะนะคะมาชาอัลลอฮ์เด็กๆอย่าลืมหน่วงเสียงกันด้วยนะคะอ่านอักษรไอเสร็จแล้วหน่วงเสียงสองฮารอกะอ่าอักษรซีนอ่านอักษรซีนเสร็จแล้วก็หน่วงสองฮารอกะอีกเหมือนกันนะคะมาชาอัลลอฮ์ อ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะอ่านช่องนี้ว่าฮามีมไอ ซี กอฟ มาชาอัลลอฮ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำในคาบด้วยนะคะอ่าเป็นใบงานนะคะให้นักเรียนระบายสีและกระจายตัวอักษรจากคำศัพท์ที่คุณครู อ่าได้ให้ในใบงานวันนี้นะคะอ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะ กระจายอักษรให้คุณครูแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เป็นความหมายของคำที่ขึ้นต้นของอักษรดาลและอักษรตานะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ วิชาอัลกุรอานของคุณครูก็ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาอ่านดูอาปิดพร้อมกันค่ะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ